สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกัน กับรายการ ครูโจ้นเล่าเรื่องกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในวันนี้นั้น ครูโจ้นก็มีเรื่องราวเกี่ยวข้อง กับการปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ที่เราท่านทั้งหลายนั้น สามารถที่จะปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ได้ที่บ้านของเรานั่นเอง ธรรมกรรมฐานเหล่านั้น สามารถ ที่จะกระทำได้ ภายในบ้านโดยไม่ต้องไปวัดไม่ต้องสิ้นเปลืองทรัพย์สินเงินทองแต่ประการใด วันนี้ จะน้อมนำเอาหลักธรรมและคำสอน ของท่านหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย เรื่องของการบวชจิต บวชจิต ไม่ต้องไปวัด บวชจิตไม่ต้องให้พระที่ไหนมาบวชให้ บวชจิต สร้างพระขึ้น ภายในกายของเราเอง ท่านผู้ฟังครับ วันนี้ครูโจ้นก็จะเสนอตอน การบวชจิต การสร้างพระในใจ หากจะกล่าวถึงการบวช คำว่าบวชนั้น มาจากภาษาบาลี มาจากภาษาบาลี คำว่า ปัพพัชชา ซึ่งหมายถึงการบรรพชา มีรากศัพท์มาจาก ปะ แปลว่าทั่ว และวัชชะ แปลว่าเว้น มาเป็นคำว่า บัพพชา หรือบรรพชา แล้วกลายมาเป็นคำว่าบวช ในที่สุด คำว่าบัพพัชชาหรือบรรพชา แปลว่าเว้นทั่ว หมายถึง การงดเว้นจากความชั่วทั้งปวง หรือหมายถึงการออกไป คือออกไปจากธุระการงาน ทุกประเภทของคฤหัสถ์ ผู้ที่ถือบวชในบวรพุทธศาสนานั้น จะได้นามว่าพระบ้าง ภิกษุบ้าง บรรพชิตบ้าง ในที่นี้เราพูดถึงการบวชจิต หรือการบวชภายใน ซึ่งเป็นสูตรของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย จัดได้ว่ามีอานิสงส์สูง เป็นเนกขัมมะบารมีในขั้นอุกฤษเลยทีเดียว ท่านเคยกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า การบวชทั้งภายในและภายนอกมันลำบากในยุคนี้ ยุคนี้เราบวชภายใน คนไม่รู้ แต่ผีรู้ เทวดารู้ การบวชในภายในนี้เป็นกรรมฐานอย่างหนึ่ง เวลาทำบุญให้นึกว่าตัวเรานั้นเป็นพระ จะได้ชิน ถ้าทำบ่อยๆเข้าจะเป็นเรื่องที่เป็นปกติเป็นเองโดยอัตโนมัติ หลวงปู่ท่านเคยปรารภเอาไว้ว่า จะเป็นชายหรือหญิงก็ดี ถ้าตั้งใจประพฤติปฏิบัติ มีศีลในการประพฤติ จิตมุ่งหวังเอาการพ้นทุกข์เป็นที่สุด ย่อมมีโอกาสเป็นพระกันได้ทุกๆคน มีโอกาสที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้เท่าเทียมกันทุกคน โดยไม่เลือกเพศ เลือกวัย หรือฐานะ แต่ประการใด ไม่มีอะไรจะมาเป็นอุปสรรคในความสำเร็จนั้นได้ นอกจากใจของผู้ปฏิบัติเอง แกนึกถึงข้า ข้าก็นึกถึงเอง กายทิพย์ของเรา หากก่อนภาวนาเราได้ตั้งจิตบวชพระแล้ว ระหว่างที่เราภาวนาอยู่ กายทิพย์เราก็จะเป็นพระ มีรัศมีกายนั้นสว่างไสวมาก อย่างนี้จะมีอานิสงส์พลังแห่งบุญสูงมาก ภาวนาได้ง่าย เนื่องจากตั้งจิตไว้ในศีล และฐานะอันสูงส่ง อย่างนี้เราเรียกว่าการบวชจิตหรือการบวชภายในนั่นเอง ซึ่งการบวชจิตด้วยใจอันเป็นกุศลศรัทธานั้น มีอานิสงส์ดีกว่าผู้ที่บวชในรูปลักษณ์ภายนอกแต่เพียงเท่านั้น แล้วไม่บวชจิต ย่อมได้รับอานิสงส์น้อยกว่าคนที่บวชจิตเสียอีก แต่หากบวชได้ทั้งภายนอกและใจภายในนั้น อานิสงส์ก็จะยิ่งเพิ่มพูนคูณทวี แต่สำหรับฆราวาสเรานั้น ผู้ครองเรือนนั้นมีเวลาสวดมนต์หรือทำภาวนา ทำสมาธิ ตั้งจิตบวชเป็นพระแล้วอานิสงส์จะมากกว่าการภาวนา หรือภาวนาแล้วก็จะภาวนาได้ง่าย เวลาทำความดีอะไรก็ตาม ให้นึกถึงว่าตัวเองเป็นพระ มันจะปรับออกมาข้างนอกเอง เป็นการบวชจากภายใน ไปหาภายนอก คือด้วยรูปลักษณ์ในการบวชที่เป็นพระนั้น พอเราบวชแล้ว เราจะไม่กล้าทำอะไรที่ไม่ดี เวลาเราแผ่บุญกุศลออกไปนั้น พลังงานก็ผ่านเราออกไปได้มากกว่า พลังงานนี้จะผ่านพระได้มากกว่าฆราวาส ลองคิดดูสิ เราเป็นพระ เพราะว่าเรานั้นบวชภายใน แค่เรานึกนี่ก็เป็นแล้ว ทำไม่เกินสามปี จะรู้สึกว่าเราเป็นพระ เรื่องอะไรที่ไม่ดีเราก็จะไม่พูด ไม่กระทำ แม้แต่ในฝันยังเป็นพระเลย การบวชจิตแล้วต้องสึกไหม อันนี้ไม่ต้อง มันไม่เกี่ยวกับเรื่องในทางโลก เกี่ยวกับเรื่องในทางธรรม เวลาเราอยู่ในทางโลกก็อยู่ไป เมื่อไรนั้นที่เราอยู่ในทางธรรม ก็คือเราบวชภายใน ตื่นมาก็ทำได้ แล้วกราบพระหกครั้ง แล้วทำวัดสั้นๆ อาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ตั้งแต่องค์ปฐมจนกระทั่งถึงองค์ปัจจุบัน เวลาที่เราท่านนั้นกินข้าวอาบน้ำ เวลาว่างเวลานอนก็ให้สวดให้ภาวนาจนกระทั่งหลับไป สามปีจะรู้สึกว่าข้างนอกจะเปลี่ยน ทรงอารมณ์แบบนี้มีอานิสงส์มหาศาล เป็นบุญทุกลมหายใจเข้าออก หลวงปู่ดู่ท่านได้บอกเคล็ดลับในการบวชจิต ไว้ในขณะที่เรานั้น นั่งสมาธิเจริญภาวนา ให้กล่าวคำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ให้นึกถึงว่า เรามีพระพุทธเจ้า เป็นพระอุปัชฌาย์ของเรา ธัมมังสรณัง คัจฉามิ ให้นึกว่า เรามีพระธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สังฆังสรณัง คัจฉามิ ให้นึกว่าเรานั้นมีพระอริยสงฆ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ แล้วอย่าสนใจในขันธ์ทั้งห้า หรือร่างกายของเรานี้ ให้สำรวมจิตให้ดี มีความยินดีในการบวช จะชายก็ดี จะหญิงก็ดี ให้ตั้งจิตเป็นพระภิกษุ ภิกษุณี อย่างนี้แล้วจะได้อานิสงส์สูงมาก อันจัดเป็นเนกขัมมะบารมีในขั้นอุกฤษเลยทีเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ท่านผู้ฟัง ในเรื่องของการบวชจิต ในเคล็ด ของท่านพระเดชพระคุณหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย เรื่องราวที่ได้นำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังนี้ เป็นแต่เพียงเรื่องราวในเรื่องความเชื่อในทางพระพุทธศาสนา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านทั้งหลายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ในส่วนเรื่องของการบวชจิตนั้น หากท่านทั้งหลาย สนใจศึกษาธรรมะ ขององค์พระเดชพระคุณ องค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ท่านก็จะได้ศึกษาในเรื่องของคาถาพระมหาจักรพรรดิเป็นพื้นเดิมอยู่แล้วนั้น ก็ให้บวชจิตหรือบวชภายในของตนเอง ตั้งจิตตั้งใจ ทำปฏิบัติให้ดี เมื่อปฏิบัติในการบวชภายในนั้น ก็จะทำให้เกิดกำลัง เกิดศรัทธา บุญบารมีขององค์หลวงปู่ เมื่อท่านรวมกับการสวดบทคาถาพระมหาจักรพรรดิแล้วไซ ก็จะทำให้ท่านทั้งหลายนั้นเข้าสู่กายทิพย์ที่องค์หลวงปู่ท่านได้อธิบายเอาไว้ในอีกบทหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้น การบวชจิตหรือการบวชภายในนั้น หากคนเรานั้นสามารถที่จะปฏิบัติได้ ก็ย่อมถือว่าเป็นการละกิเลส ละเหตุแห่งกรรมทั้งหลาย อันจะเกิดกับตัวเรานี้ ย่อมมีอานิสงส์มาก และทำให้เราท่านทั้งหลายนั้น ปราศจากกรรมหนักทั้งปวง ท่านผู้ฟังครับ สำหรับในวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับความเพลิดเพลิน และนำเอาเรื่องของการบวชจิตไปปฏิบัติ ให้จริงจังพร้อมกับสวดบทคาถาพระมหาจักรพรรดิไปด้วย สำหรับในวันนี้นั้นครูโจนผิดพลาดประการใดนั้น ก็ต้องขออภัยกับท่านผู้ฟังทั้งหลาย โปรดงดเว้น งดโทษให้อภัยกับครูโจนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นั้น ก็ขออำนาจของพระเดชพระคุณหลวงปู่ดู พรหมปัญโย และหลวงตาม้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายนั้น ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังประการใดนั้น ก็ขอให้สมสำเร็จตามหวังดังทุกประการ สำหรับวันนี้ครูโจนต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ